ในบูธของ Mazda ในงาน Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบสอง ครับ แน่นอนพระเอกของเขาคือเจ้าคันนี้เลยครับ นี่คือ Mazda หก อี นะครับผม รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นแรกที่ทาง Mazda ประเทศไทยนะครับนำมาจำหน่ายในบ้านเราครับ เมื่อปีที่แล้วเองทาง Mazda ได้นำตัวจริงมาให้เราได้สัมผัสบอดี้ภายนอกกันไปแล้วครับ แต่มาคราวนี้ครับเขาเปิดให้เราจองในงานนี้ได้เลยนะครับผมเรียกว่าใครที่จองในงานนี้คุณจะได้ขับเจ้า Mazda หก อี ก่อนใครในประเทศแน่นอนครับ แต่ว่าในเรื่องของราคาเขาจะเปิดราคาอีกทีต้นปีหน้าครับ แต่ถ้าเกิดใครจองในงาน Motor Expo นี้คุณจะได้รับส่วนลดและโปรโมชั่นพิเศษจากทาง Mazda ก่อนใครครับ แน่นอนครับ ดีไซน์ภายนอกเราเคยพาคุณผู้ชมดูกันไปแล้วนะครับ เมื่อปีที่แล้วครับผมกับดีไซน์ด้านหน้ากับความเป็นไฟฟ้ากับ Mazda หก อี นะครับ จอหน้า Daytime Running Light ต่างๆ ชาร์จหนึ่งครั้งเจ้าคันนี้วิ่งได้ หกร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรนะครับกับมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ครับ แต่มาคราวนี้ไหนๆตัวจริงก็มาแล้วเนี่ยนะครับ คราวนี้เขาเปิดให้เราดูด้านในกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นครั้งแรกนะ ที่ผมจะได้สัมผัสด้านในกับความเป็น Mazda หก อี เพราะเมื่อปีที่แล้วเราเห็นแต่ด้านนอกเท่านั้น
นี่เป็นครั้งแรกคุณผู้ชมครับ ที่เราจะได้สัมผัสภายในจริงๆของเจ้า Mazda หก อี นะครับ หลังจากที่คราวที่แล้วครับ ทาง Mazda ได้นำเจ้าตัวนี้เนี่ยมาให้เราได้ยนโฉมกันแต่เราดูแต่ภายนอกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ คราวนี้มาภายในครับ ว้าว คุณผู้ชม ต้องบอกว่าหน้าจอใหญ่มาก และที่สำคัญนะครับ ดู interface ต่างๆครับ ไหลลื่น ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวครับ มีลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะฮะ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้ครับ ตอนที่ผมเดินเข้ามาเนี่ย ในส่วนของเบาะเองเนี่ยเขามี Welcome Seat ให้เราด้วยนะครับ คือมีการเลื่อนไปในตำแหน่งที่เรา Memory เอาไว้นะครับ แน่นอนละรวมไปถึงภายในตรงกลางคลีนมากๆนะครับ มีที่ใส่แก้วน้ำสองช่องเนอะรวมไปถึงมี Wireless Charging นะครับ อยู่ด้านซ้ายมือ แล้วก็วางโทรศัพท์มือถือได้นะครับผม
ซึ่งคันนี้ที่ทาง Mazda ให้เรามาสัมผัสกันนี้นะครับ เป็นพวงมาลัยซ้ายนะคุณผู้ชมครับ แต่ตัวจำหน่ายจริงในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นแบบพวงมาลัยขวานะ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ Mazda กำลังพัฒนาพวงมาลัยขวาเพื่อให้เราคนไทยได้สัมผัสกับความเป็น Mazda ได้อย่างเต็มตัวนะครับ แต่ตัวนี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยแล้วก็ Mazda เอามาโชว์ใน Motor Expo เนี่ยเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับทำให้เราได้เห็นภายในครับว่าวัสดุดีมาก เครื่องเสียงเป็นโซนี่มาเลยนะครับ เนี่ยให้ความรู้สึกดีมากครับ มันดูพรีเมียมนะฮะเหมาะกับความเป็น Mazda ยังไม่ทิ้งลายกับความเป็นโคโดดีไซน์นะครับ ด้านใน
มาตรวัดต่างๆนะครับ
I'm here.
ก็สวยงามนะครับโลโก้ Mazda บริเวณนี้นะครับ Infotainment บริเวณนี้ Cruise Control ก็ให้มาบริเวณนี้ นี่เห็นไหมครับ
This function.
อ่ะเดี๋ยวเราไปลองนั่งเบาะแถวสองกันหน่อยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างกับคนสูงๆแบบผมเนี่ยเอาละมาดูด้านหลังกันครับมาอึ๊บว้าวโอ้โหกว้างอยู่นะคุณผู้ชมทำไปเล่นไปนะครับมีแอร์หลังมาให้ด้วยนี่มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับในส่วนของด้านหลังเนี่ยนอกจากเขาจะมีในเรื่องของแอร์ปรับอากาศแล้วนะครับเขายังมีในส่วนของนี่เปิดปิดซันรูฟได้อีกด้วยฮะนี่เปิดจากด้านหลังได้เลยนะอันนี้ดีเท่มากเลยอะนะครับแล้วก็รวมไปถึงถ้าเกิดสมมุติคนที่นั่งหลังเนี่ยรู้สึกแหมพื้นที่มันแคบไปสมมุตินะคุณอยากให้ด้านหน้าซึ่งอาจจะไม่มีผู้โดยสารเนี่ยขยับไปด้านหน้าคุณสามารถกดจากด้านหลังได้เช่นเดียวกันครับด้วยการกดที่บริเวณตรงกลางนี้ได้เลยนะฮะเพื่อเพิ่มพื้นที่นะครับสำหรับคนนั่งหลังนะครับว้าวอันนี้น่าสนใจมากเลยเป็นแบบสัมผัสทั้งหมดนะความรู้สึกในการสัมผัสดีมากๆเบาะเบอะหนังที่ใช้คุณภาพคุณภาพต่างๆก็ยังคงเชื่อชายของความเป็น Mazda ได้ดีเลยทีเดียวครับโอ้โหแล้วผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองอ่ะดูสิ headroom ก็ยังเหลืออยู่พอสมควรเหมือนกันนะเห็นไหมฮะผมไม่ได้อึดอัดเลยนะ headroom เหลือพอสมควร legroom นี่นั่งได้เลยครับนี่คือตำแหน่งที่ผมนั่งจริงเมื่อสักครู่นี้นะครับสุดยอดเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันหน่อยดีกว่าครับเป็นยังไงกันบ้างไปนี่ครับในส่วนของฝาท้ายครับก่อนที่เราจะเปิดฝาท้ายเราดูไฟท้ายก่อนดีกว่าคุณผู้ชมจะเห็นว่านี่คือเอกลักษณ์ของความเป็น Mazda กับไฟวงแหวนด้านหลังนะครับแล้วก็รวมไปถึง detail ต่างๆของไฟท้ายเนี่ยที่เราจะเห็น texture ต่างๆที่เขาใส่ไปในบริเวณไฟท้ายเนี่ยที่น่าสนใจแล้วก็มี detail มากๆคุณภาพผมถือว่า Quality ค่อนข้างดีนะครับบริเวณนี้เป็นสปอยเลอร์เพื่อที่จะเพิ่มการกดท้ายเพิ่มความสปอร์ตคันนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะนี่ครับเปิดฝาท้ายโอ้โหนี่เขาเปิดทั้งบานกระจกมาเลยนะนะฮะว้าวสวยอะนะครับ โอ้โห เป็นสไตล์แฮชแบ็กนะ พื้นที่ด้านในใส่ของได้เยอะพอสมควรเลยทีเดียวครับ ถุงก๊อฟยัดได้ กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ๆ ยัดได้นะ แต่ว่าด้วยทรวดทรงของเอวภายนอกมันดูค่อนข้างสปอร์ตพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ดูสิ เปิดออกมาบริเวณนี้ก็มีอุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆนะครับโอ้นี่ลึกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย จริง ๆ แล้วเบาะแถว สองเขาสามารถพับได้นะครับ เป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ เป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ โดยรวมผมถือว่าภายนอกกับความเป็นชื่อชั้นของ Mazda มาทำให้รถคันนี้ดูหล่อมากขึ้น และเราจะเห็นว่าบริเวณนี้ที่เปิดขึ้นมานี่คือเป็นสปอยเลอร์ด้านหลังนะที่สามารถยกขึ้นได้ เวลาคุณขับรถเร็วนะครับ ก็จะเป็นการช่วยการกดท้าย โดยการใช้ลมจากระบบ Aerodynamic นะครับที่จะสามารถกดท้ายของรถคันนี้ให้แนบกับพื้นได้มากยิ่งขึ้นด้วย คุณผู้ชม ดูสิ แล้วดูไฟท้ายฮะ detail ของเขารายละเอียด ถือว่า Mazda ให้มาค่อนข้างดีครับ รายละเอียดต่างๆนะครับของไฟท้าย และนี่คือภายในทั้งหมดครับของเจ้า Mazda หก อี คันนี้ครับ ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกนะฮะที่เราได้สัมผัสภายในหลังจากเมื่อปีที่แล้วนะครับที่ทาง Mazda นำตัวจริงมาให้เราได้สัมผัสภายนอกกันแล้ว แต่ยังปิดภายในอยู่แต่คราวนี้เขาเปิดแล้วครับให้เราเห็นภายในครับตัวขายจริงมาปีหน้าแน่นอนครับกับการเปิดราคาในปีหน้านะครับแต่ถ้าเกิดใครใจร้อนอยากจะจับจองและเป็นเจ้าของเจ้า Mazda หก อี คุณสามารถที่จะจับจองในงานนี้ได้กับ Motor Expo นะครับแน่นอนเขามีจำนวนจำกัด คุณจะได้รับแคมเปญพิเศษ สิทธิพิเศษจาก Mazda ก่อนใครแน่ ๆ เจ้าคันนี้อย่างที่เห็นต้องบอกว่าไม่ธรรมดาและน่าสนใจมาก ๆ ครับ กับ Mazda หก อี และนี่คือทั้งหมดครับกับ Mazda ในงาน Motor Expo ใครที่สนใจมาดูตัวจริงก็ได้ที่บูธ Mazda ครับ